เริ่มเลย
เออเล่นกันไปก่อนเลยเนี่ย
มึงก็บอกเล่นไปก่อนแล้วมึงก็หายไปตลอดอ่ะไอ้เหี้ย
แล้วเมียกูรับ
เล่นเล่นไปก่อนเท่ากับไม่เล่น
เออเล่นไปก่อนเท่ากับไปเล่น
ฮัลโหล
จริง
หนูได้ยินพี่ปะ
กระซิบทำไม
เออมึงกระซิบทำไมวะ
หนูได้ยินพี่ปะ
หนูได้ยินพี่ปะ ดูดิหนูได้ยิน
หนูเลยตัวเบลเลอร์เลย
บูลลี่
หนูตัวยังใหญ่
บูลลี่อ่ะ มึง
เออกูบูลลี่
มึงเคยเห็นเราน้องต้ามึงบอกหนูตัวยังใหญ่
ฮะ
บอกว่ามึงเคยเห็นแล้วเหรอ
ไม่ผมแซวเล่นผมไม่ได้หมายถึงคนคนนั้น
มึงก็ลองเปรียบเทียบคนกับหนูว่าใครตัวใหญ่กว่ากัน
เออนี่ไม่ได้เปรียบเทียบใครเลยเนี่ยพูดลอยๆเฉย ไม่ได้กวนตีนเลยนะพูดลอยๆเนี่ยคือพูดลอยๆจริงๆอ่ะ
มัน
ลอยๆแบบลอยๆ
มันกวนตีนมึงอะใช่ปะ
ไอ้ต้อง ต้องปิดเพื่อนร่วมทีมปะวะ
มันกวนตีนมึงมันกวนตีนมึง
อะไรนะ มันนะกวนตีนมึงไม่ใช่กวนตีนกู
กูไม่ได้กวน
มันกวนตีนมึง
มึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่เคยกวนตีนใครนี่ทำไมกูดูไม่จริงใจขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ไม่เติมแล้วเพื่อนร่วมทีมอะ
การแข่งขันถูกยกเลิก
มึงอย่าออกมาว่าเพื่อนมันกวนตีนมึงอะ
โฟมการแข่งขันถูกยกเลิก
ไม่มันนะกวนตีนมึง ไอ้โฟมกดฟอร์มแล้ว
เออไม่พร้อมวะ
จริง
มึงพร้อมดิ
ถ้ากูพร้อมไปแล้วตอนแรกนะกูกดพร้อมไปแล้วนะ
มึงกดเล่นดิ
แล้ว แล้วหนูกูหายไปไหนวะเนี่ย
เฮ้ยแล้วมาแล้วไง รวบรวมเอกสารเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้นในโรงพยาบาล ชื่อโรงพยาบาลแปลกเนาะนิววิสลี
เกิดอะไร
วิสลี
ไอ้สัตว์แต่กูวิ่งหนีผีโชว์ไอ้เหี้ย
วิสลี กูอยู่ไหนเนี่ย
ไอ้เหี้ยแล้วกูทำเหี้ยอะไรได้เนี่ยไอ้สัตว์ แม่งตังเต็มหมดเลย
กูรู้เว้ย
เดี๋ยวไว้ว่างๆกูเดี๋ยว
ซ่อม
เดี๋ยวไว้ว่างๆกูไปเล่นด้วย
ซ่อม โอ้โหมึงมึงไม่เคยมีวันไหนว่างหรอกไอ้เหี้ยจริง
ตีสอง
ว่างว่าง
ๆซ่อมซ่อมรถตู้อ่ะ คิดว่าไงวะ
ไม่คือคือคืออะไรในโรงพยาบาลตีสอง
อะไรคือโรงพยาบาลตีสองวะ
มันบอกมาเขียนนะมาเขียน
ยังไงอ่ะ
เฮ้ยเราต้องหาของมาซ่อมรถตู้เว้ย อ้าวอันนี้ต้อง
แล้ว
ใครใครเป็นไรอะ
ไม่มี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  ซ้อมซ้อมซ้อมเฮ้ยไอ้เหี้ยไฟพริบ
อะไรอะ ไอ้ ขวามึงอะไอ้ได้ดำอยู่ขวามือมึงไอ้ได้ดำไอ้เหี้ย
แนะนำ
ไอ้ได้ดำไอ้ได้ดำมองไม่เห็นผีเมื่อ
อะไรอ่ะ
พี่ยังไม่แนะนำเลย
กี้ แม่งยืนแม่งยืนตัวเบลเลอร์เลยแม่ง
กูก็ว่าอยู่ไอ้เหี้ย
หาของก่อน
อะไรอ่ะ
ไอ้เด่น
มันคือเหี้ยอะไรเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงไอ้เหี้ย
หาของเลยเปิดตู้หาของ
กูว่าน่ากลัวกับผีกับพวกมึงแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยมึงเปิดลิ้นชักยังไงวะพี่ไอ้มึง
เจอน้ำมันเจอน้ำมัน
ธรรมดา
ไอ้เหี้ย
เปิดเปิดได้แจ็คแบบไปใช้เอ้ยประตูปิดเอง what the fuck
ก็ดีแล้วไหม
เฮ้ยสกุยสกุย <laughs> เอาได้อะไรมา
น้ำมันน้ำมัน
ไอ้สัสไอ้เหี้ย
ขนมเอาเอาไปเอาไปไว้ที่รถเลยเอาไปไว้ที่รถเลยวิ่งไปไว้ที่รถเลยจำทางได้เปล่า
กู เจอ
มาตามมาตามมา
กู ดีเลย
ตามมาตามมาตามมาเหมือนเหมือนกูเป็นพี่เลี้ยงเด็กเลยวันตอนนี้ เฮ้ยเหี้ยอะไรอ่ะทำไมอยู่ดีไฟดับอ่ะอ๋อไม่ใช่
วุ่นวายชิบหายเลย
กูไม่ได้เหยียบไอ้เหี้ยหมีเหี้ยนี่เลยไอ้สัส
เอออย่าเหยียบหมีนะขอร้องนี่นี่นี่เอาไปใส่เอาไปใส่เอาไปใส่
เหยียบไปแล้ว
ใส่ยังใส่ยัง
กูกูทำอะไรกูทำอะไร กูเดินไปทำอะไรเหมือนกูเดินเล่นไอ้เหี้ย
ใส่ยัง เออเออวางไว้ก่อนก็ได้ครับ
มันเลือดเลย
เอ้ยช่วยกันหา
เจออะไร
ไปไปนำเลยนำเลย
ของเร็วน้องผม
นำเลย นำเลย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 
ดำอยู่เนี่ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยติดอะไรอ่ะ
ฮัลโหล
โอ้โห
เปิดเปิด
ห้องน้ำ
ฮัลโหล อะไรอ่ะแกเหี้ยอะไรอ่ะเก็บ
ไม่มีเหตุ
เอ้ยกุญแจ
ไงอ่ะ
โอ้ยเหี้ย
โอ้
เฮ้ยกุญแจอะไรวะ
ตกใจฝาชักโครก
โอ้
เฮ้ยกุญแจ
โอ้โอ้โอ้ ไอสัตว์กูจะเก็บอยู่
กุญแจ
กุญแจอะไรวะ
กุญแจ เฮ้ยลองไขห้องนี้ดิโฟมไอ้ห้องเนี้ยห้องเนี้ย
ไหนไหนไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยห้องเนี้ยห้องเนี้ย
อุ้ยเหี้ยตกใจไอ้สัตว์
แจกันอยู่
นี่เนี่ยเนี่ยกุญแจสีน้ำเงินเนี่ย เออทำดีทำดีเปิดเปิดเปิด
เออเออเออนั่นแหละผีอยู่ในนั้นนะเปิดให้ผีออก
ไม่มีมีที่ไหนล่ะเฮ้ยเราอยู่โรงรถโรงรถธรรมดาเลยมีของปะ เปิดลิ้นชักก่อนเปิดลิ้นชักหาของ ไม่เห็นมีเลย
เสียงเหี้ยมากเลยไอ้สัตว์กูสะดุ้งทุกรอบเลย
เฮ้ยนี่ไงยางรถ นี่ไงยางรถ
เอ้าไอ้เหี้ยเดินผ่านกูเดินผ่านไปได้ไง
เฮ้ยทำไม
นี่กล่องอะไรอ่ะ
ตกใจหมดเลย
กล่อง
เออกล่อง
ฮะกล่องกล่องสำหรับ ของไอ้กายอ่ะ
เอ้ยของสกุยนี่ว่าสกุยลองเปิดดิคืออะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงเหี้ยอะไรอ่ะ
โอ้ย อย่าทำกูหลอนดิ
เฮ้ยดีจริง
ได้อะไรอ่ะกุย
เออปลดล็อกในช่องเก็บของได้
เอ้ยเอาของไปไว้ก่อนดีกว่า ไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้วจ้า
เดี๋ยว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  เสียงเหี้ยอะไรอ่ะ
เสียงอะไรอะไร เสียงคือ
ไม่รู้เหมือนมีใครกล
ว่าแต่ทิ้งไงวะอ๋อ
นี่เสียงรถเหรอ
ไม่รู้เว้ย
ทางห้องคนหรือเปล่า
ไม่ใช่อ่ะ
มันวิ่งได้ไหม
ไปไปไหนอ่ะเราเล่น
กูกูเดินเดินไปทั่วเนี่ยแหละ
มีได้แค่นี้แหละ
เปิดประตู หาของหาของตีดตีด
มีอะไรอ่ะ
เราว่าเราดูเป็นโซนไปดีกว่านะ
คืออะไรอ่ะกุญแจเขียว
เอ้ยโอเคเก็บไว้นะไอ้แนะนำ
จ้ะ เฮ้ยอย่าเพิ่งปิด
ไม่ได้ปิด ผมไม่ได้กด
แล้วใครปิด
อ่าอ่า
ปิดเลย
ประตูแม่งปิดเองประตูหล่อน
อย่าเซ็ตจอกูอย่าเซ็ตจอกู
ประตูอัตโนมัติ
เอ้ยดูแผนที่ก่อน เฮ้ยเราเช็คเฮ้ยเสียงอะไรวะ
เฮ้ย
ฮะ
ไปดีกว่าพี่อยู่ได้ละ
ฮะ ฮะ ไอไอเชี่ยประตูเขียวอะ
เฮ้ยนี่ไงกุญแจประตูเขียวเนี่ยน้องตาแม่งทักมา เออผมเปิดเปิดเปิด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไอ้พี่
เฮ้ย มันอยู่หน้าห้องไอ้เหี้ยมันอยู่หน้าห้องมันอยู่หน้าห้องอยู่หน้าห้องมันอยู่หน้าห้อง ตามมาแล้วมันตามมาแล้วอ้าว ไอ้สกุยลากุยสกุยหนีแล้วกุยหนีแล้วสกุย
โอ้ผีเดินช้ามากผีเดินช้าผีทำอะไรไม่ได้หรอก
มันยังไม่โมโหอ่ะดิกูว่าเอ้ยกูเจอยางรถว่ะ มัน warp ไปแล้วมัน warp ไปแล้ว warp ไปแล้ว
ไอเชี่ยแล้วปิดไฟฉายไงเนี่ยไอสัตว์หรือเราหรือเปิดอย่างเดียว
warp ไปแล้ว เอ้ยแล้วแล้วกูออกไงอ่ะอ๋อต้องนั่งเอ้ยยางรถเก็บดิ
เก็บแล้ว
ไอ้แนะนำเอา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 ไปไว้ที่รถเร็ว
โอ้โห
โอ้ยแย่
ไอ้เหี้ย แล้วให้แล้วให้ใครเอาไปเก็บเมธเอาคนที่แบบจำทางดีที่สุดในโลกเอาไปให้นะ
แม่มึงเดินตรงไปก็ถึงแล้วอ่ะ เออวิ่งตรงไปถึงแล้ว
ตรงไปยาว
โบบอกถึงไหน
อุ้ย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 อย่าเพิ่งกระพริบ
เออวิ่งเฮ้ยเหี้ยอะไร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 
อุ้ย
อะไรอะ
ๆอะไรอะไร
อะไรอะ
อะไร
อะไรอะ อะไรอะ
กูเห็นผี
ไหนมันอยู่ไหนอะ
กูเห็นเมื่อกี้มันกำลังเดินมา
อยู่ตรงหัวมุม
เฮ้ยไปแล้วไอ้แนะนำ ไปแล้วมันไปแล้วเชื่อกูดิมันไปแล้ว
เขาเขามาทักทายเฉยๆเขาอยากให้ช่วยเฉยๆแหละ
ไอ้สัตว์
เออ
มาแล้วอย่ามาแล้วไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
เออ
ว้าวว้าวไอ้แนะนำ
มาแล้วไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้
กดกดทิ้งกดทิ้งไว้กดทิ้งไว้
เหี้ยเอ้ย ยังไงอ่ะ
แล้วค่อยมาใส่
อ๋ออ๋อ
ไกเอ็มเออนั่นแหละ
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว
ไอ้แนะนำเดินดำดิไอ้แนะนำ
ไอ้สัตว์
เออ ชื่อก็บอกอยู่ว่าแนะน
มาดิเหี้ยกูจานเบียร์แล้วไอ้สัตว์กูจานเบียร์แล้วเย็ดแม่เหี้ยมาดิสัตว์
เออ เออก็แนะนำ
มาดิเหี้ยมาดิมาดิโย่
เฮ้ยมันอยู่ไหนอะ
ำนั่นไง
เฮียเต็มหน้ากูเลย ชุบกูทีใครก็ได้ชุบกูที ใครก็ได้ชุบกูที
ไอ้เหี้ยกดลง
มึงมึงไปท้ามันทำไม
ไอ้แนะนำกูตายแล้ว
อ่า
กูเป็นผีเร่ร่อนแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่มี อุ้ยเหี้ย
เอาไงดี
ไอ้แนะนำแม่งไปท้ามันอะ ไอ้สกุย
มันวิ่งกันหน้าจุ่มมาเลยเฮีย
ไอ้สกุยแม่งเดิน เดินอยู่ที่กาแฟมึงทำอะไรกันอะไปหาของนี่
สัตว์มึงต้องดูจอจอไอ้โฟมไปเฮียแม่งบินมาเป็นซูเปอร์แมนเลยสัตว์
<laughs> มึงเนี่ยมึงบอกมันวิ่งช้าไง
เฮ้ยมันบินได้แม่งไม่วิ่งเลยนะแม่งบินมาเลย
เอาไงดีพี่ผม
เออออกไปดิออกไปหาของออกไปหาของ
เอาไงดีอะ เรา
เออออกไปหาของ
เออจากประสบการณ์กูนะจากประสบการณ์กูอะ
เรามันสิทธิ์จันเลย อ่า
ตรงเลยเว้ยตรงไป
เออตรงไป
เมื่อกี้กูก็ตรงนะ
มึงอย่าวิ่งเว้ย มึงต้องค่อยๆไปเว้ย มึงจะรอด
สิทธิ์จานเบียร์ กูว่าห้องเนี้ยกูว่าห้องนี้แหละไอ้เหี้ยกูว่าห้องนี้แหละ
จานเบียร์กำลังจะโดน
กูว่าห้องนี้แหละไอ้เหี้ยโดนแน่ไอ้สัตว์
เฮ้ยอย่าไปกลัวมันเดินช้า
เหี้ยอะไรอ่ะ
จริงมาเดินช้าผมอย่าไปกลัว
เหี้ยอะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ห่อเลยนะไอ้สัตว์
ค่อยๆเปิดอยู่อยู่ เฮ้ยมึงอย่าอยู่หน้าประตูดิอยู่ข้างๆดิ ค่อยๆส่อง มองหลังด้วยนะเว้ย
ไปไปไหนแล้ววะ
ไอ้เหี้ยมึงอย่าพูดดิกูมองหลังไอ้เหี้ยกูระแวงอยู่
กูว่าประตูนี้แหละมี
แล้วทำไมมันเล็งกูอะช็อตเมื่อกี้
ไม่ไม่คือไอ้โฟมมันเดินถอยหลังเว้ยแล้วพี่เดินจุ่มหลังไอ้โฟม
อ๋อ
เต็มหน้าเลย
ก็มาดีแม่งก็มาดิเหี้ยก็มาอ่ากระพริบทำเหี้ยอะไร
อะไรวะ ทานหมดเปล่า
ถูกเกียร์เลย
หลังกูเนี่ยหลังกูเนี่ยหลังกูเนี่ย หลังกูเนี่ยมึงอยู่หลังกูเนี่ย หลังกูเนี่ย
<laughs> ซุปเปอร์แมนซุปเปอร์แมน ซุปเปอร์แมน
ซูเปอร์แมน
ตุยไปแล้ว ซุปเปอร์แมนมา
ไอ้สัตว์เอ้ย
นี่โปรโมทหนัง
ไอ้สกวีทำไมเมื่อกี้ไม่ชุบพี่อย่างเงี้ย
ผมชุบไปเป็น
เออว่ะไอ้โฟม
ฮะ
มันแปลกๆแล้วมึงท้ามันทีไรมันมารอดเลย
โอ้ย
เฮ้ย
เหี้ยเอ้ย
โหฉันเลือกตื่นมาในยามเช้าตรู่เนี่ย
จัดมาไอ้เหี้ยกูรู้แล้ว step มึงเป็นไง
แอบหอมแก้มเธอเบาๆทั้งที่คนที่รู้
step มึงเป็นไงกูรู้แล้วไอ้เหี้ย แกเหี้ยอะไร
กุญแจ
เอากด กดไม่ได้ เฮ้ยมันมีจุดบอกมาดิเหี้ยไอ้ผีเหี้ยมาดิ
อะไรเงี้ย ไงเงี้ย
มาดิโยโยโหโย เจอเหี้ยอะไรมันตายไหมเนี่ย เจอไปแล้ว อุ้ย ไม่ลั่นไม่ลั่นไม่ลั่น
ไอ้ ไอ้โจก็เป็นปัจจัยกูป่วนใช่
แต่กระพริบคือผีมาใช่ปะ อ่า <laughs> อย่าเด้ออย่าเด้อหลอนหลอนอยู่เด้อ
เออห้องนั้นแหละห้องนั้นแหละ
แต่เอ๊ะอ้าวเหี้ยห้องเหี้ยอะไรไม่ใช่คนละห้อง
อ้าว เออใช่เข้าไปดิชื่อกูดิ
โห ทางโคตรแคบ
อ๋อ
เฮ้ยอะไรอยู่ใต้ตีนอ่ะ
แม่
เฮ้ยไม้กางเขนปะ
ฮะหมีหมีหมี ฮะไหน
เอ้ยเอ้ยมันกันผีได้ปะไม้กางเขนอ่ะ
กันได้กันได้
อะไรอ่ะอันแน่มึงมาอีกแล้ว
You hunt the trip of the name of the Lord
จากประสบการณ์
ไอ้
Come back.
เฮ้ยเหี้ยตกใจ
เหี้ยว้าวเหี้ย
<laughs> ไม่มาตอนไหนวะ เฮ้ยชุบสกุยกดค้างอ่ะกดค้างอ่ะ
ทุกไหมอ่ะ
เออ
ตกใจหมดเลย
มึงอย่าเพิ่งมานะไอ้สัตว์
สักพักแม่งวาร์ปมาตรงหน้าเลย ช่วงนี้แม่งเป็นไรไม่รู้พูดแล้วศักดิ์สิทธิ์เลยคำพูดกูนะ
<laughs> กูที่หลวงพ่อคูณนะเว้ยที่ อ่ากูได้ใช้ไปแล้วหนึ่ง
เออ ไอ้ตะกุย
เหี้ยฟื้นมา
เอ
แม่งเงียนเงียน
ฟื้นมาไม่
อเด
หน้ามองเพดาน
มีหน้า
อันเด
ฟื้นมาไม่มีหน้าแม่ง
เยอะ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 
วิ่ง
กูบอกว่าอย่าเหยียบตุ๊กตากูรู้แล้วทำไมมันมาเพราะเหยียบตุ๊กตานี่เอง
อะไรอ่ะ
เสียงปี๊ดปี๊ดเนี่ย
ไม่ใช่ผมอะ ไม่ใช่ผม
เฮ้ยเหี้ยอันนี้มันห้องแล้วนี่หว่า
อ่า เราเราต้องไปให้สุดเอ้ยกุญแจอะไรกุญแจแดงวะกุญแจแดง
เนี่ยครับ ให้ให้ความรู้
เออ
กุญแจแดง
ให้ความรู้นะครับอันนี้คือห้อง โอ อาร์ นะครับหรือห้องผ่าตัดนั่นเอง สังเกตได้จากเตียงดูนะครับคุณเบนซ์
อ่า อ่า ดูเลยดูเลย จะเอ๋
ห้องผ่าตัดประเภทไหนวะโหอะไรเนี่ยห้องอาหาร
ห้องอะไรวะเนี่ย
อ่าไอ้เหี้ยห้องตันซะด้วย
ปิดประตูตีใหม่นะ
จริง
มีของให้เละ
แม่ง เอ๊ะ ปิ้ว
มันมีวิธีเรียกผีไว้คือเปิดปิดประตูไปเรื่อย
ปิ้ว ดี ดี
ไอ้กุยออกเกมไปแล้ว ปิดประตูไปเรื่อย
ไอ้เหี้ย
กูพูดเล่นกูไม่คิดว่ามันจะมาจริง
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ๆปิดประตูไปเรื่อยๆ เรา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 เล่นหาของผิดปกติปะล่ะผิดปกติผิดปกติ